Pecco Bagnaia เผยความรู้สึกหลังจบการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า สนามที่ สิบเก้า หลังจากจบการแข่งขันที่สนามฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลียในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Pecco Bagnaia ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อดังนี้ครับ ตัวเขาเองพูดว่าก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบ full race เขาบอกกับตัวเขาเองว่าเขาจะไม่จบอันดับสุดท้ายอีกแล้ว เพราะว่ามันรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก พอถึงวันแข่งขันจริงนะครับ ตัวของ Pecco Bagnaia นั้นเขาบอกกับตัวเขาเองว่าเขาจะยอมแลกทุกอย่างเขาจะใส่สุดเต็ม limit ถึงแม้รู้ว่ามันจะเสี่ยงที่รถจะล้มออกไปนะครับ ตัวเขาเองก็พยายามตั้งแต่รอบแรกใส่เต็มจัดเต็ม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ เพราะเหลือรอบการแข่งขันอีกแค่ สี่ รอบ สุดท้ายตัวเขาเองก็ล้มออกจากการแข่งขันไปจริง ๆ นอกจากนี้นะครับ Pecco Bagnaia ได้มาพูดถึงว่าทั้งตัวของ Pecco เองและทีมงานเองนั้น พยายามอย่างหนักเปลี่ยนแปลง setting จากวันเสาร์มาใช้ในวัน full race จริง ๆ แล้ว แต่ว่ารถมันไม่ตอบสนองต่อความต้องการเลย มันไม่ได้เกิดจากสาเหตุแค่อิเล็กทรอนิกส์หรือการ setting บางอย่าง แต่มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ที่มันทำให้รถไม่ดีขึ้นเลยครับ สุดท้ายครับ Pecco ก็ได้ทิ้งทวนว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไรจริง ๆ ตัวของ Pecco เชื่อว่า เขาจะสามารถกลับมาได้ในสนามถัดไป อย่าลืมนะครับพี่ๆครับสุดสัปดาห์นี้มีการแข่งขัน MotoGP ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซียครับผม ก็ต้องมารอดูกันว่าฟอร์มของดูคาติโรงงาน โดยเฉพาะนักแข่งหมายเลข หกสิบสาม นั้น จะสามารถดีขึ้นได้หรือเปล่า ยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ กับผม Pratan Land Channel ครับ